สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อก็ส่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้กาฝนตกพี่น้องเบิดมือเบิดคืนพี่น้องเอ้ยเบิดคืนเลยพี่น้องเอ้ยไผก็เตรียมเอาหาเตรียมเอาก้าพี่น้องเอ้ย นี่ก็ฝนตกลิ้นอยู่เด้อพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง อยู่เทิงเฮือนกับน้องแทนถุย่านะแม่ลูก ถุย่าไหม อันนี้คือเฮือนครัวแม่น้องแทนพี่น้องเอ้ย สีหกสีเปื้อนแน่เนาะพี่น้องเพราะสีเปื้อนแน่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าหลังคามันหัวพี่น้องเอ้ย หัวนี่เนี่ยบ่อนเห็ดอยู่เห็ดกินของแม่น้องแทนกับพี่น้อง บ่อนเห็ดอยู่เห็ดกินกะ อาจสิเปื้อนแน่พี่น้องเพราะว่าฝนตกมันหัวออกมาใส่พี่น้องเอ้ย ทางนี้นะเฮือน อันนั้นเฮือนแม่น้องแทน ฝนตกพี่น้องเอ้ย น้ำเต็มไห้เต็มคันเลย ได้ที่เลยแหละ ใส่สะทางไว้ ใส่ทางไว้ พ่อใหญ่เพิ่นมาแล้วพี่น้องเพิ่นลงไปส่งกบให้แม่ใหญ่อยู่บ้านผู้ไทยพี่น้องเอ้ย ฝนตกลิ้นอีกแล้วพี่น้อง ฝนตกลิ้นฝนตกลิ้น น้องแทนก็ชื่นเอ้ย ตกได้ลูกตกได้ยืนพี่น้องยืน ยังบ่รับบ่นอนอยู่ ฝนตกลินนะพี่น้อง ฝนตกลิน ขึ้นมาอีกเลยพี่น้องเอ้ยยันตกนักอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ตกนักแท้ๆพี่น้อง เฮ็ดก็สิได้ออกแล้วบาดนี้เฮ็ดปวกเฮ็ดทุกอย่างแล้วบัดเฮ็ดซ้ำมาปอกมาปีแล้วบาดนี้ เฮ็ดออกเลย ฝนตกลินพี่น้อง ทั้งตกทั้งแดด ฝนตกแดดพี่น้องเอ้ยแดดออก เบิ่งแน่พี่น้อง แม่น้องแทนยังว่าผู้แหละ คนบ่มีแดดมีในแม่น้องแทนจะสี หาแนวมาติดพี่น้องเอ้ยบ่ได้เปลี่ยนรังกะสี เปลี่ยนก็คือสิ ยากอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เพราะส่วนในยามฝนยามหยัง ถ้าเปลี่ยนก็คือสิได้เปลี่ยนเบิดแหละ โต่งพี่น้อง บ่อนเห็ดอยู่เห็ดกิน อันนี้คืออึ่งพี่น้อง อึ่ง อึ่งนะบ่าวเพิ่นเอาลงมา อึ่ง กบ กบเนี่ยกบพ่อน้องแทนน่ะอยู่ในไห้นี่พี่น้องเอ้ยเพราะว่ากบเพิ่นบ่ได้หักขา มีแต่ตัวใหญ่ๆ อึ่งเผาอึ่งอย่างมีอึ่ง
ที่เก้าเจ็ด
พังเบิ่งซะก่อนพี่น้องแต่ว่ายังบ่ทันได้ตกดอกพี่น้องกะมาข้างเมืองพระเมืองพ้นนี่แหละเพราะว่าถ้าตกระยะเวลาเวลาฝนตกระยะมันก้อนกันแม่พี่น้อง อย่ามันก้อนอย่ามันโฮมกัน ก็เลยบ่ได้พากันตก บักหันแต่กระต่ายยังลูก โอ้
เฮ็ดออกแล้วบัดนี้เฮ็ดปวก
ถ้ามันตกซะแน่นะพี่น้องเนาะ
จะได้จักตอนคือทางนั้นจะ
เศร้าแล้วพี่น้องพากันแซ่เขาปลูกไว้แล้วพี่น้อง หน้าบ่าว แซ่เขาไว้พี่น้อง พากันแซ่เขาปลูกไว้พี่น้อง ไว้หวานกะถ้าบ่บื้ออื่นก็มื้อเฮือนแหละพี่น้องเอ้ย แซ่แบบบ่ต้องโอบโลดพี่น้อง ตาแว่นเป็นคนล้างให้พี่น้องเอ้ย ตาแว่นล้างให้ไว้กิน ตรงน้ำพ้นไว้กินก็มันก็บ่ตกเลยอันนั้นมันก็บ่ตกอันนั้นดอกพี่น้องมันก็พอดินๆนั่นแหละพี่น้องพอไปพลอย ตกพอไปฟอย อันนี้คือมูลท่าแม่นั่นแหละพี่น้อง ถ้าแม่เพิ่นซื้อโอ่งไว้ ตาแว่นเพิ่นล้างให้ มื้อนี้น้องแทนนอนอยู่เทิงเฮือนพี่น้อง เพราะว่านอนอยู่ข้างล่างมันเปียกมันเปื้อนก็เลยบ่ได้ มันกับมันกับบ่เปียกบ่เปื้อนดอกพี่น้องแต่ว่าน้องแทน บ่ได้อยู่ซื่อๆนั่นแหละ ข้าวปลูก ปลาข้าวไอ้มันได้อยู่บ่เบาให้หนึ่งน่ะนะ ได้อยู่บ่ให้หนึ่ง
มันเขารีบลายอันนี้มันเขา
เขารีบลายแท้
คนบนตกใส่จักเรือตอนดับมามันตกตอนนั้น อันนี้มันเลยเป็นเขามากลางลาย เออเขาหน้าปีอยู่ไร
น้องพาไซสบายดีปะลูกนะแม่ลูก น้องปูนาพี่น้อง น้องปูน้องน้องน้ำพี่น้องบ่แม่นบ่แม่นน้องปูนาน้องน้ำ
นี่แล้วเขารีบ
ระบ้าวได้กล้าแล้วเจ้านะ
พอแล้วครับโอ้ยเนาะ
ตะเวนหลังให้ ตาแว่นเห็นแต่ข้อพี่น้องเอ้ย ตาแว่นหลังให้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องล้างไห
ตาแว่นหลังโอ่ง
ล้าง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 ให้พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไรอ่ะ
ล่างโอ่งล่างเอาไว้โต้งน้ำไว้กินพี่น้อง
มันนอกจากกินน้ำพ้นจังสิเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นเฮากินน้ำพลพี่น้อง อยู่เมืองไทยผู้ลางคนเพิ่นละอยู่เมืองไทยเพิ่นละเขาบ่ค่อยกินแม่นอยู่อยู่ไทยเขาบ่กินอยู่แล้วเนาะ
ว่าเอ้ยไอ้คนเขาบอกกินเนาะมันสาร บ้านข่อยบ่มีสารพิษ
แม่น
บ้านข่อยมีแต่ ขาดสารอาหาร สารพิษบ่มีแต่ บ้านข่อยขาดสารอาหารอย่างเดียวพี่น้อง
เห็นแต่คอตาแว่น น้ำเต็มน้ำจนสิเต็มโอ่งแม่นบ่เบา
เออน้ำน้ำไหลน้ำไหล
ตาแว่นลงไปทูตุๆเลยพี่น้องเอ้ย พอน้องแทนเพิ่นเมื่อตกกะซอย ซอยอันข้าวหญ้าพี่น้อง เอามาให้ใช้มะม่วงนะ มาเอื้อยกินน้ำ นี่พี่น้องมะม่วง ได้ยินแต่เสียงตาแว่นคือขะคือขะคือขะพี่น้องพลังให้ ม่วนบ่ตาแว่น
ฮะ
ม่วนบ่
ม้วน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 
หาว่าซะ
ล่างครั้งทั้งครั้ง
ลูกก็ล่างมักม่วงพี่น้องเอ้ย
ล่างไห้นะพี่น้องว่าไม่ล่างหมอ
เพิ่นล้างให้พี่น้อง เพิ่นถู
ถ้าแล้วเป็นเป็นแม่แม่น่ะ
ฮะ น้องแทนนอนอยู่เทิงพอ
ตวงตวงน้ำฝนไปกินนะพี่น้องเนาะเพราะว่าน้ำ น้ำฝนตกน้ำนี่
น้ำพ้นเฮา
ไงที่กินน้ำฝนเพราะว่า น้ำสางก็มีแล้ว กินน้ำฝน เพราะว่าน้ำฝนบ้านข่อยบ่มีสารพิษพี่น้อง ขาดแต่สารอาหารตอนนี้ตาแว่นนะ ก็เลยล่างไห ไว้ตรงน้ำแม่น้องเทไอ้แม่ไอ้ เจ้าท่อนเพิ่นดูพุ่นเลยนี่
แต่นี่แม่น้องแท้เพิ่นเสียแล้ว
แม่เจ้าท่อนเพิ่นซื้อเป็นคนซื้อเนาะ
มูลของท่าแม่แหละพี่น้องมูลของแม่
เหลือแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย
กับเพื่อนหลังหนึ่ง
มาพอละ
พอบ่
เพียงหน้าหมอ
ใส่เดี๋ยวคือ แต่แว่นต้องต้องอัน อยู่พื้นมันนะต้องกวดดีๆ
อันนี้
มันกดบ่ได้ดอกต้องเอาเพพูดไปเอากุญแจนะมาใครหมุนออกข้างล่างนะ
อันนี้น้องทรายอันนี้ก็น้องทรายพี่น้อง
นางกุญแจในฐานทุงนะ
เอากุญแจมาเปิดนะ
แล้วกู
เพิ่นลงมากับลูกชายเพิ่น เพิ่นก็สิได้ลงมาเฮ็ดอันเฮ็ดหน้าให้พี่เลยพี่น้องต่อไปพี่น้องก็สิเห็นเพิ่นอยู่คุมื้อเลยพี่น้องเพราะว่าแม่น้องแทนก็สิถ่ายคลิป ทุกมื้อเลยพี่น้องเอ้ย ฝนตกรินพอไปปล่อยๆพี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามสอนน้องแทนนะพี่น้องบ๊ายบาย